ครับมาต่อกันนะครับ วิดีโอชุดนี้ครับเกี่ยวข้องกับการใช้คำสั่ง as นะฮะ ซึ่งคำสั่ง as ในภาษา sql เนี่ยก็คือการอ้างอ้างอิงถึง field ชื่อ field เนี่ยขึ้นมาอีกชื่อหนึ่งนะ เปลี่ยนจากชื่อเดิมเป็นชื่อใหม่นะครับ มีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวลองเขียนกันก่อนนะครับ ผมจะลองเอา per id per f name และ per l name ออกมานะ ผมลองใส่อย่างนี้นะครับ per id per f name per l name นะครับ ออกมา มีสาม record นะเอ้ยมีสาม field นะครับ ผมลองใส่ as นะครับ แล้วก็ชื่อให้มันใหม่ ให้เป็น A A นะครับ ตามด้วย f name as b b b as c c c นะรันแล้วนะ เห็นไหมมันจะเปลี่ยนชื่อ field ขึ้นมาให้ใหม่นะ ก็เป็น A A B B B C C C เห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น มันจะเป็นประโยชน์ทางด้านการคำนวณนะ พอหลังจากคำนวณปุ๊บเนี่ย มันจะอ้างอิง อ้างอิง field ขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งชื่อของ field นั้นอาจจะมีชื่อที่ไม่สื่อความหมายนะครับ แล้วก็ใช้ as นะครับ เพื่อบอกว่า อ๋อ นี่มันเป็น field อะไรนะครับ field อะไร แต่นะ แต่ไอการใช้ as เนี่ย มันจะไม่มีผลกับภายในฐานข้อมูลเราเลยนะ field เดิมก็ยังคงอยู่อย่างนั้นนะ ยังอยู่อย่างนั้น ลองดูนะ ลองดู per id per f name นะครับ per l name ลองรัน อุ้ย อ๋อ เริ่มนะ เริ่มเริ่มเริ่มนะครับ เริ่ม เห็นไหม field field เดิมก็ยังอยู่นะครับ field เดิมก็ยังอยู่นะ แต่มานั่งเองแค่เปลี่ยนชื่อความใหม่ เท่านั้นเองนะ ผมลองใส่ per l name สักอันดินะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น per l name หนึ่งฮะ มันไม่สวยงามนะ ไม่สวยงาม ผมลอง as ให้มัน as ให้มันนะ as per l name เอ้ย per อะไรดี per junior อ่ะ per junior ที่อะไรไม่ออกนะ เห็นไหมครับ เปลี่ยนชื่อตารางให้มันเอง แต่ว่า field เดิมยังอยู่นะครับ นี่คือการ นี่คือผลของการใช้ as นะ มีผลในเรื่องของการเอาไปคำนวณนะ แล้วก็อย่างอื่นนะ พอสมควรนะ พอสมควรเรื่อง as นะครับ ควร ควรรู้ไว้นะครับ